ภารกิจปลุกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวอร์ชันใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นครับ หลังจากบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นปลดกุนซือเอริกเทนฮากกุนซือสมองเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากผลงานไม่ค่อยเข้าตากรรมการสักเท่าไหร่ครับ โดยหลังๆเริ่มออกอ่าวไปไกลเหลือเกินครับ แล้วก็ได้แต่งตั้งรูเบน อโมริม กุนซือวัยหนุ่มครับวัยเพียง 39 ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนขึ้นแทนครับผม เราไปทำความรู้จักกับกุนซือคนใหม่ กับภารกิจปลุกปีศาจแดงที่ไม่ว่าจะกุนซือระดับตำนานก็ยังไม่สามารถทำได้ รูเบน อโมริมครับคืออดีตมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสครับและเลิกเล่นฟุตบอลในวัย 32 ปีกับเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่แห่งลีกโปรตุเกสก่อนเริ่มอบรมโค้ชและได้โอกาสมาฝึกงานที่แมนยูเป็นเวลาสั้นๆในช่วงที่โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือชาติเดียวกันยังคุมอยู่ในปี 2017 ครับ จากนั้นอโมริมก็ได้ประเดิมหน้าที่กุนซือครั้งแรกกับกาซาเปียทีมในดิวิชั่น 3 ของโปรตุเกสในปี 2018 และก็แค่เพียง 4 นัดครับ เขาก็ได้ย้ายไปที่บลากาเริ่มต้นด้วยการคุมทีมชุด B คือชุดสำรองครับ ลงเล่นในดิวิชั่น 3 เช่นเดียวกัน เมื่อเดือนกันยาปี 2019 ครับ แม้เป็นกุนซือที่อายุยังน้อยครับ แต่รูเบน อโมริมก็ฉายแววเด่นเกินวัย จนได้ขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ของบากาในเดือนธันวาปี 2019 ก่อนที่ฟอร์มจะไปเตะตาอย่างจังเข้ากับยักษ์ใหญ่ในถิ่นโปรตุเกสอีกทีมหนึ่งอย่างสปอร์ติ้งลิสบอน และได้เข้ามาคุมทีมในเดือนมีนาปี 2020 ครับ และหลังจากนั้นครับปรากฏการณ์ที่สปอร์ติ้งลิสบอนก็ถือกำเนิดครับ คุมไป 228 นัด ชนะ 161 เสมอ 34 แพ้ไป 33 และสถิติที่น่าเหลือเชื่อของอโมริมในการคุมสปอร์ติ้งลิสบอนคืออัตราชนะที่ 70.61% ครับ และกวาดแชมป์ได้ถึง 5 แชมป์กับสโมสร จากสถิติสุดโหดและก็ฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่า masterpiece จริงๆครับที่สปอร์ติ้งลิสบอนในการคุมทีมของอโมริม และนัดแรกที่เขาจะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ครับ แฟนๆ ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรอการมาของอโมริมครับ น่าจะเปิดประวัติศาสตร์ที่ดีกับปีศาจแดงได้ โดยนัดล่าสุดครับอโมริมได้เปิดบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นแสดงให้เห็นครับว่าถ้าปีศาจแดงได้ไปนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ว่าแน่ๆก็แพ้ได้เหมือนกันครับ หวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกุนซือที่เขาตามหาสักทีครับหลังจากคลำมานาน หวังว่าอโมริมจะเป็นคนนั้นที่ปลุกวิญญาณปีศาจแดงในถิ่นเรดอาร์มี่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้สำเร็จ